อุทธรณ์จะทำคำสั่งทางปกครอง พวกนี้จะเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติกรนะครับ คือต้องเข้าใจว่าการแข่งขันระบบแข่งขันนะฮะมัน นะครับมันต้องชนะคนอื่นนะมันต้องเหนือกว่าคนอื่น นะฮะ มันต้องเหนือกว่าคนอื่นนะเพราะว่าเราไม่ได้สอบเพื่อผ่าน เราสอบเพื่อ ความเป็นเลิศด้วยการชนะเลิศชนะอันดับต้นๆเพื่อเข้าไปทำงานได้ เรียนหนังสือในมหาลัยในโรงเรียนเนี่ยเราเรียนเพื่อผ่าน แต่ชีวิตจริงของการสอบแข่งขัน เพื่อเข้ารับราชการนั้น มันต้องเลิศ นะครับ ผลสอบต้องเลิศต้องชนะคนอื่น นะครับทำเพื่อผ่านไม่ได้ อย่างเช่นเราทำ อยู่โรงเรียนนะครับเราทำได้ 80% นี่ก็โอ้ได้เกรด 4แต่มาสอบแข่งขันเนี่ยนะฮะ คุณได้ถึง 90เนี่ยฮะถึงจะชนะเขาได้ ถ้าคะแนนเต็ม100นะ ถ้า เขาไม่ได้ตัดที่เกรดนะเขาตัดที่คะแนน อยู่โรงเรียนตัดเกรด 80% ขึ้นไปให้ได้เกรด 4 แต่พอสอบแข่งขัน เราไม่ได้ใช้เกรดเราใช้คะแนน นะครับบางคนนะครับได้ 90 กว่าบางคนได้ 82 83 นะฮะมันก็ต่างกันและคะแนนมันจะเกาะกลุ่มกันเยอะ นะดังนั้น เราต้องมี กับ ความเป็นเลิศนะ <laughs> ใช่ไหมต้องชนะเขาให้ได้นะฮะนะครับ ครับสวัสดีครับท่านออสด้วยนบออสโอ้โหชื่อยาวมากนะฮะ
หาไม่เจอจริงนะพี่บอก
คุณสนับพันธ์นะครับคุณสนับพันธ์ นะครับพนักงานสอบสวนกับนิติกรต่างกันอย่างไรอธิบายแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมีรีรันนะครับคลิปที่ผมบันทึกนี้นะฮะ ผมจะไปตัดแล้วก็ไปลงโพสต์อีกทีหนึ่ง นะครับและท่านก็ไปดูย้อนหลังได้ นะครับเพราะว่าภารกิจของพนักงานสอบสวนกับนิติกรต่างกันอย่างไรเนี่ย พูดมาเยอะมาก นะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยฮะพอผมบรรยายเสร็จเนี่ย นะครับ ผมจะบันทึกแล้วผมก็จะไปตัด ไอ้ที่มันเยอะๆออกไป นะครับกระชับ แล้วก็ยิงเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้คนที่ไม่ได้ติดตามการไลฟ์สดนั้นเนี่ยจะได้รู้ว่า ผมพูดอะไรไปบ้างนะครับ อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมครับขอโทษที <laughs> นะ ก็อีกรอบนะผมตอบอีกรอบหนึ่งนะถ้าใครถามว่านิติกรต่างกันกับ พนักงานสอบสวนอย่างไรเนี่ยผมจะให้ไปดูรีรัน พนักงานสอบสวน ทำหน้าที่นะครับในการสอบสวนคดีอาญา และพรบที่มีโทษทางอาญา นะครับรวบรวมสำนวนสอบปากคำเสร็จแล้วส่งให้พนักงานอัยการ ดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญาต่อไป นะ ส่วนนิติกรนั้น จะมีหน้าที่ในทำสำนวนคดีปกครอง ต่อศาลปกครองนะขึ้นศาลปกครอง นะครับ ทำสำนวนคดีปกครอง นะฮะประสานงานคดีแพ่ง ล้มละลายนะครับเรื่องของ วินัย นะครับเรื่องของ ความรับผิดทางละเมิดสอบสำนวนความรับผิดทางละเมิด นะเรื่องของการพิจารณาอุทธรณ์เรื่องของการจัดทำคำสั่งทางปกครอง นี่เป็นหน้างานของนิติกรทั้งหมด นิติกรมีเงินประจำตำแหน่ง นะครับ 3,500 4,500 และก็ 6,000 รองสารวัตร 3,500 สารวัตร 4,500 และผู้กำกับ กับ รองผู้กำกับการนั้น 6,000 นี่คือเงินประจำตำแหน่งของนิติกร นะครับ โอเคนะฮะสวัสดีคุณอาทิตย์นะครับสวัสดีนะครับ โอเคชัดเจนนะ ส่วน จะเรียกสอบพนักงานสอบสวนหรือนิติกรเนี่ยเก็บอายุงานได้เหมือนกัน นิติกรนั้นเก็บอายุงานได้ และไม่บอบช้ำ เข้าใจไหมไม่บอบช้ำ <laughs> พนักงานสอบสวนนี่ บอบช้ำนะถึงแล้วค่าตอบแทนจะสูงกว่าแต่มันมีโอกาสพลาดได้ นะครับ มัน คุณธีรนัย จำนวนเงินเยอะไหมครับจำนวนเงินเยอะไหมฮะ นะครับ ถ้าเยอะนะฮะผมแนะนำนะครับว่า ต้องใช้ทนายร่วมด้วย เอาทนายเข้าไปร่วมด้วยนะครับ นะ 9,000 ไอ้ 9,990 บาทนะเป็นฉ้อโกงยังไงฮะฉ้อโกงออนไลน์ใช่ไหมฮะสั่งซื้อของทำธุรกิจหรือ กู้ยืมธรรมดา นะครับขออนุญาตนิดหนึ่งตอบคุณ ธีรนัยให้ชัดเจน ทำธุรกิจหรือว่าเป็นเรื่องของออนไลน์ อ๋อโอเคอย่างนี้ก็ดำเนินคดีเพจปลอมนะครับก็เยอะนะฮะก็ นะครับ นะ ต้องพนักงานสอบสวนอย่างเดียวแล้วครับถ้าอย่างนี้ถ้าเพจปลอมเนี่ยฮะสั่งของครับ ก็ต้องพนักงานสอบสวนอย่างเดียวแล้วครับทนายนี่ทำยาก นะเรื่องของออนไลน์อย่างเงี้ยทนาย จะทำยาก นะครับเพราะว่ามันต้องเข้าไปตรวจสอบระบบบัญชี นะเรื่องของหลังบ้านนะฮะเขาเรียกหลังบ้าน นะ สวัสดีคุณสายลมด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะ คุณภูมินะครับสวัสดีครับ คุณออยนะฮะคุณสุรกายนะครับ อ่ะ รอยสักถามมาอีกแล้วนะครับมีรอยสัก นะฮะสามารถสอบตำรวจได้ไหม รอยสักนะฮะก็ต้องดูนะครับว่า มันใหญ่ไหม อยู่ในร่มผ้าไหม แล้วก็ สอบถามอาจารย์ครับ ช่วงนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างพิจารณาตรวจสอบความประพฤติอยากให้อาจารย์อธิบายในเรื่องนี้ด้วยโอเค เรื่องของความประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรม หรืออันดี เป็นลักษณะของข้อห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจตามกฎกตร.นะกฎกตร.ว่าด้วยลักษณะต้องห้ามของการเป็นข้าราชการตำรวจ แล้วก็เรื่องของการพิจารณาความประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดีนั้น สำนักงานชาติมีคำสั่ง นะครับมีแนวปฏิบัติ ชัดเจนนะครับว่า ประเภทใด การกระทำประเภทใดถือว่าเป็นผู้ที่มีความประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่อง ใน ศีลธรรมอันดี นะครับ เหตุผลหนึ่งก็คือว่า เมื่อเรานะครับจำเป็นจะต้องเลือกคนที่คลีนเคลียร์แคลร์เข้ามาทำงานในหน้างานสำนักงานชาติ จึงจะต้อง มีกระบวนการในการตรวจสอบเรื่องของความประพฤติเสื่อมความประพฤติหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดีหรือไม่ นะฮะ อ่ะ พอตรวจมาถ้าใครไม่เคยมีประวัติไม่เคยถูกจับกุมไม่เคย มีเรื่องมีราววันนี้สบายใจได้ นะฮะเตรียมตัวที่จะ คือประคองตัวเองให้ดีอย่าให้เกิดอุบัติเหตุแขนขาขาด นะครับ ไม่สามารถเข้ารับอบรมได้อันนี้ ต้องไปดูแลตัวเองให้ดี แต่ถ้าคน นะฮะ แต่ถ้าคน ที่ มีประวัติ นะเคยทำผิดมา แล้ว ประกาศผลรอบสุดท้าย นะฮะท่าน อยู่ในบัญชี 2 คือบัญชีผู้ที่ไม่ผ่าน นะครับไม่ผ่านเรื่องของความประพฤติเสื่อมเสีย นะ ประการแรก เมื่อมีประกาศพับภายใน15 วัน ต้องยื่นอุทธรณ์ เขียนอุทธรณ์นะครับต้องเขียนอุทธรณ์นะครับว่า เราไม่เห็นด้วยกับประกาศอย่างไร นะฮะหนึ่งไปจัดเตรียมคำพิพากษามา 2ไปจัดเตรียมหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด นะฮะในคดีนั้นมา เพื่อมาประกอบในการเขียน และโต้แย้ง นะครับว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการที่ให้เรานั้นตก เรื่องของความประพฤติเสื่อมเสีย ยื่นอุทธรณ์ที่ไหนครับยื่นอุทธรณ์ที่ สมัครที่ไหนครับก็ยื่นที่นั้น กองบัญชาการศึกษา นะฮะท่านไปยื่นที่กองบัญชาการศึกษา แล้วเวลาเขียนนะครับให้ใช้คำว่ายื่นอุทธรณ์ประกาศ นะครับประกาศ นะอย่าไปขอทราบ ข้อเท็จจริงอันนี้ไม่ได้นะฮะ ต้องใช้คำว่า อุทธรณ์ แล้วในคำอุทธรณ์นั้นต้องปรากฏคำโต้แย้งนะครับดูมาตรา 44 ของพรบ จัดตั้งวิธีปฏิบัติการทางปกครองพ.ศ. 2539 มาตรา 44 นะครับในวรรค 2 เขียนไว้นะครับ คำอุทธรณ์ ต้องปรากฏการโต้แย้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและดุลพินิจ โต้แย้งนะครับ อย่าไปใช้คำว่าขอ ตรวจสอบอันนี้ไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องของกระบวนการตรวจสอบ นะแต่คุณโต้แย้งคุณต้องโต้แย้ง พอปั๊บนะฮะคุณเขียนเสร็จแล้วเนี่ย ทางด้านของหน่วยก็คือบชส.จะต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน30 วัน นะต้องพิจารณาอุทธรณ์ภายใน30 วัน นะครับถ้า30 วันแล้วนี่ไม่เห็นด้วย นะครับ นะคือยกอุทธรณ์นะฮะเขาจะต้องส่งเรื่องมาที่ไหนมาที่ตร.นะครับในผบ.ตร.ในฐานะผู้พิจารณาอุทธรณ์ชั้นที่2นะครับผบ.ก็ต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน30 วันนะครับนับแต่รับหนังสือนะฮะ นับตั้งแต่บชส.ส่งเรื่องมานะครับ30 วันนะครับไม่พอขยายได้อีก30เป็น60นะครับ พอผบ.พิจารณาเสร็จแล้วยกอุทธรณ์ หน้าที่ของท่าน นะครับต้องไปใช้สิทธิ์ฟ้องศาลภายใน90 วันนับแต่วันที่ได้รับ นะฮะ คำสั่งยกอุทธรณ์จากผบ.ตร.นะ90 วันก็ดำเนินการตามศาลกระบวนการไป นะฮะ โอเคนะ